ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์นะครับ วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ พระอาจารย์พระครูบริการหนูเพียรนะครับ พร้อมด้วยไวยาวัจกรของวัดนี่นะครับ ไปซื้อของที่ตลาดเจริญศรีนะครับ สิบห้าวันไปครั้งนะครับ มาเข้าโรงครัวนะครับ ให้แม่ขาวแม่ชีปรุงเป็นภัตตาหารถวายพระนะครับ เงินที่ญาติโยมถวายมาเป็นค่าภัตตาหารนะครับ ครูบาอาจารย์ก็ดีญาติโยมก็ดีถวายมานะครับ พระอาจารย์ พระครูใบดีกาหนูเพียรนะครับ รับจากพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ หลวงพ่อเจ้าวาดนะครับ จากนั้นก็ไปซื้อของที่ตลาดเจริญศรีนะครับ พวกปลาพวกเนื้อนี่ไปที่แมคโครโลตัสนะครับ สิบห้าวันไปครั้งนะครับ บางคนจะสงสัยนะครับ อยู่ด้วยกันร้อยกว่ารูปนะครับ แม่ขาวแม่ชีประมาณสี่สิบกว่าชีวิตนะครับ ส่วนญาติโยมที่มาจังหันจะได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกนั้นภัตตาหารก็เกิดจากโรงครัวนี้นะครับนี่ เด้ออาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงของญาติโยมนะครับ ตลอดถึงแม่ขาวแม่ชีเป็นผู้ปรุงภัตตาหารถวายพระนะครับ ไปเดือนละสองครั้งนะครับ ครั้งละประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับ รวมแล้วเดือนละแสนกว่าบาทนะครับนี่ เด้อ แล้วแต่มากแต่น้อยนะครับนี่ แต่ว่าวันนี้ไฟดับนะครับนี่ ที่โรงครัวเลยมืดมืดสนิทเลยนะครับนี่
ครับ
ยัง
วันนี้ถ้ามีปลาด้วยผมว่าทะลุแปดหมื่น วันนี้ไม่มีปลาเฉยๆ
ก็เลยได้เจ็ดหมื่น เจ็ด นะครับแพปลาเขาปิดเลยไม่ได้ซื้อนะครับ ก็เลย นะครับ ไม่ทะลุนะครับ ไม่ถึงแปดหมื่นบาทนะครับ อัน มือนั้นสัมผัสไม่ชี้ไปรถเพิ่นละว่าอัน เดือนที่ผ่านมานั่นเกือบแสนผู้ได้ว่าสันโอ้ นะครับ กับผมอาตมาภาพนี่อึ้งเลยนะครับ นี่นะครับ นี่อยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้มันมืดนะครับถ่าย ถ่ายกับความมืดดีนะครับนี่ เพิ่งจากสิบหกนาฬิกานะครับ กำลังจะสิบเจ็ดนาฬิกานะครับนี่เด้อขออนุญาตถ่ายภาพให้ได้ดูได้ชมนะครับ อยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับ วัดบ้านโกบออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ถ่ายภาพมืดๆนี่นะครับ ไฟดับนะครับ ก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ ดับมาตั้งแต่โน้นนะครับ ลงสังฆกรรมฟังสวดพระปฏิโมกข์นะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่จนมาถึงนี้นะครับนี่ พระอาจารย์พระครูนะครับ รับปัจจัยจากพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ปัจจัยที่ญาติโยมถวายมานะครับ เป็นค่าภัตตาหารไปซื้อของที่ตลาดเจริญศรีนะครับ จากนั้นก็นี่นะครับ ไปกับไวยาวัจกรของวัดนี่นะครับ สี่ห้าท่านด้วยกันนะครับ จากนั้นก็มาให้แม่ขาวแม่ชีปรุงเป็นภัตตาหารถวายพระนะครับ สิบห้าวันไปครั้งนะครับ เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อน